ก็ไปขายก่อนก็ได้
แล้วก็
เราเก็บที่เหลือไว้เฟส2ตอนนี้เราก็ตรงไปเลยครับ
จูตา
ตื้อ
ตือตาตือตาตา
เออเออเออ
ตา ตา ตา
ผมตายก่อนแล้ว แต่ว่าที่เหลือยังอยู่ เงียบกิ๊บ วันนี้เรามาเล่นเกมรีโพกันนะคะทุกคน ซึ่งบุพี่รู้เอมี่อ่ะคือเคยเล่นแล้ว ส่วนพี่ไมค์ยังไม่เคยเล่น คน
มาเปิดประสบการณ์กับน้องๆครับ
นะก็คือเราจะต้องเข้าไปเก็บของจากในสถานที่ต่างๆ เพื่อที่จะเอาไปขายนะทุกคน เราจะทำตัว โอ๊ย ตกใจ ตกใจ คุณจำสแกนผมทำไมเนี่ย คุณ
ผิดไปแล้วอ่ะ
กดตัวคิวได้เปล่า นี่กดคิวกดคิวค้าง
ไปกันลูกไม้เอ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 ลูกไม้เอเอโอ้ยโอ้ยเจอเพชรเจอเพชรเจอเพชรลูกไม้หยิบเลย
ว้าว เอาแบบเบาๆนะลูกเบาๆเบาๆ
โอเค ไอ้บอกตามทำไม
ไม่เป็นไรลูก คนเรามีครั้งแรกกันทั้งนั้นลูก เฮ้ยเฮ้ยนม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  นมนมเจออันนี้แล้วเราต้องหยิบขึ้นมาแล้วก็ตีมัน
ทุ่มทุ่มทุ่ม
ทุ่มมันทุ่มมัน
ทุ่มทุ่มเก่งมาก
เดี๋ยวพี่ไม้
เดี๋ยวไปแล้วไม่ใช่
เดี๋ยว
2,900 บาทเลยนะ
อ๋อนี่พี่มาอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนี่
นี่ไงได้แล้ว
นี่
นะ
เก่งมาก
อย่างจะร่ำจะรวยอ่ะเอ้ย
ว้าย
เฮ้ย นี่ เอมี่เก่งมาก
ชอบมากเลยโดนเงินฟาดด้วยขออีก เอาเงินมาฟาดหน้าฉันอีกที่รัก
อุ้ยเรียกใครว่าที่รักนะคะ
ไปกลับไปขายของก็เถอะ
เงินครับ
เพชร
เพชรเพชรเพชร
นี่เราก่อร่างสร้างตัวโอ้ยด่านแรกมันแบบว่ามันมีแค่เฟสเดียวนี่มันให้เราแบบว่าก่อร่างสร้างตัวก่อน
มีใครอยากแข็งแรงไหมยกของหนักๆได้
ไอพี่ไม้ลีมั้งพี่ไม้ต้องมีพลังเป็นเด็กใหม่
อ่ะไม่
พี่ใหม่
แข็งแรงยกของหนักๆ
เดี๋ยวผมหยิบอันนี้แล้วกัน
คนไม่เห็นมีผีเลย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
Let's go
ยังไม่ทันได้ออกจากยานเลย
ของตรงนั้นเต็มเลยเดี๋ยวไปใส่ก่อน
ตัวนี้เยอะตัวนี้เยอะมีเพชรด้วยพี่ไมค์คนที่แข็งแรงที่สุดกล้ามใหญ่ที่สุดในกลุ่มเราต้องไปหยิบแล้วในกล่อง
เมื่อกี้พี่ทำพังไปแล้วไม่ใช่หรออันนึงไม่เป็นไรรอบนี้มีกล้ามแล้วใช่รอบนี้มีกล้ามแล้ว
ฮะ ใช่รอบนี้มีกล้ามแล้ว เออนั่นแหละพี่นั่นแหละ
นั่นแหละ เย้ไม่มีกล้ามเรามี 12,000แล้วอ่ะ
ตอบ setting อยู่
เอาไปขายก่อนก็ได้
แล้วก็
เราเก็บที่เหลือไว้เฟส2 Let's go
ต้องอยู่แถวไหน
ด้านซ้ายตอนนี้เราก็ตรงไปเลยครับ
จูตาตือตาตือตาตา
เออเออเออ
ตา ตา ตาตา ตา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 
ผมตายก่อนแล้วแต่ว่าที่เหลือยังอยู่ปิดตำนานรถแห่บอกเลย เงียบกิ๊บ ดูดิ คนนี้สายตาว่างเปล่าเขากำลังจับจ้องไปที่ประตูทางด้านหน้าเอมิเทพซ่าเนียนตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางห้องทางด้านซ้ายนะครับในความเงียบ <laughs> แล้วพอมันยิ่งเงียบมันยิ่งตลกนะทุกคนเกมเนี้ย <laughs> โกรธนี่คือพี่ไมค์บอกว่ารู้อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะรู้บอกนั่งลงไหมนั่งลงดูเดินตัวเตี้ยม
พูดดัง
อะไรวะพูดอะไร
ห้ามพูดอย่าดังเฮ้ย อ๋อเปล่าชินเดเลีย
ตลกว่ะ และเอมี่อยู่ไหนเนี่ย อารมณ์ดีแล้วค่ะเนี่ยเอ็นดู
อย่างมีอะไรเลย
เอ็นดู ตกใจกันเองแล้วนะฮะจังหวะนี้ นี่เจอห้องขายแล้ว
เฮ้ย เรารีบเอาสตอรี่บุขึ้นมาก่อนแล้วตามกล้องเขากับเองออกมา
<laughs> ขอบคุณมากนะเอมิ
ได้ สรุปว่ามันเป็นผีอะไรอ่ะ
เมื่อกี้พี่เห็นบุโดนซัดปุ้ง
ใช่พี่บุโดนสัตว์ป้องเต็มหน้าเลยครับ
ใช่น่าจะเป็นคุณหรือเปล่าเพราะว่า
โดนสัตว์ป้องเลยไม่ทันขาดคำไปครับในความเงียบท่ามกลางอะไรอะท่ามกลางความเงียบไมอากำลังเคลื่อนตัวไปเดินไปนอบแนบนอบแนบนอบแนบ
พี่ไม้ทำงานเก่งมากเฮ้ยิไม่คุณอู้ตาย
ผมเก ดคือปิด
แล้วทำไมคุณตายอ่ะ
ผมโดนชี้ตังเมป้องอะดิอ่านไปแบบโอ๊ยลุงอ้าว อะไรวะ ทำไมเพิ่งเกิดอะเหรอผมเพิ่งเกิดพี่
ตอนนี้บุกเพิ่งชุบขึ้นมา
อ้าวพี่ เอาเมื่อกี้พี่โดนอะไรอะมองไม่ทัน
พี่ถือหัวบูแล้วพี่เผลอทำตก
ฮะ
พี่แบบว่าเขากั้นขำกันได้ยังไงพี่จะหลุดตลอดเวลาต้องเอามือปิดปากตัวเองเท่านั้นนะเมื่อกี้
ตีเกมนี้ต้องการคนแบบพี่พี่เป็นผู้ให้วงเล็บคอนเทนต์
พี่ไม่
ผู้ให้คอนเทนต์ตัวจริง
อุตส่าห์ไม่ขำ
นี่เอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อุ้ย ข้างหลังอุ้ย
น่าอ๋อชุบได้เลยเหรอโอเค
อ้าวเหรอมีของเกิดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วพี่รู้อ่ะ
ว้าว อ้าว
อ้าวพี่รู้หายอ่ะ
ไม่ปุ่มเห็นเขาเดินอยู่เมื่อกี้
อุ้ยเอ๊ะ พี่เสียงบุ้งเขา
อ๋อ
เขารอดป่ะอันเนี้ย
เดี๋ยว คุณคิดว่าเมื่อกี้ตายหรือรอดครับ เนี่ยตายจริงไม่เห็นไหม ใครเห็นก็ว่าตายอันนี้ตายจริง
A few moments later.
คุณซาเนโบ
ครับ
คือผมน่ะอุตส่าห์ฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อที่จะพาคุณกลับมาที่รถนี้แล้วคุณออกไปตาย
โอ้
โอ้ เฮ้ยของใหญ่
อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอหมอนี่ผมไอ้
ไอ้หมอนี่ต่อยนะไอ้หมอนี่ต่อยนะ เอ้า
สวัสดีครับ
แย่แล้วห้ามพูดกับปูห้ามพูดกับปู
อี
ไอ้พวกใจผี
ผมแค่ดื่มมาหนักโอ้ยขอโทษ
อย่ามาอ้วกใส่พวกฉันนะ
สังคมรังเกียจ
เอาแล้วจะทำของพังอีกเอาแล้วคุณไปยืนอ้วกใส่เขา
อ้าวเหรอ อะไร ผมไม่รู้คือของ พี่
ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวบุตรถอยเองเดี๋ยวบุตรถอยเอง
ตัวอะไรอ่ะ
แม่ชีไปยัง
เออพี่ไปอยู่แถวนี้ปะ
โอ้ นั่นไงอยู่นั่น มาจากไหนวะ
คือตอนแรกอะพี่หันไปมันโล่งใช่ไหมแล้วพี่ก็ไปยืนรออยู่ข้างนอกจังหวะที่พี่หันหลังกลับไปมองทางปุ๊บมันตกแม่พี่พี่ตายเลยไหน
ไอ้อ้วกมั้ง
ข้างนอกเหรอ
เฮ้ยถ้ามีคนโดนสิงเราจะได้เห็นคอนเทนต์ใหม่ๆ
ถ้าสิงเราเอาเป็นอ้วกใส่ตัวนั้นได้นะ
หรอก็คืออ้วกใส่แม่ชีใช่ไหม
damage แรงมากนะ แต่เราจะโดนระเบิดก่อนหรือเปล่าประเด็น
โห นี่ เอมี่โดนเอมี่โดน นี่
นั่นแหละ
นี่แหละนี่แหละ
สวัสดีครับ ผมเอ็มคอนเชียวตำบล
หล่อยังไม่ทันหล่อเลย
อันนี้เรียกว่าอ้วกผิดจังหวะ
อุ้ยระเบิดตายระเบิดไอ้มัน
อุ้ยมันตายเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายสละชีวิต
พี่ไม้ไปเลยพี่สุดยอดเอมิจังการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มันน่ากลัวนะ
ระเบิดตายหรือว่าตัวที่สิงเอมี่ตายมันมีหัวใจดวงเดียวนะคะ
แต่มันดูใหญ่มากเลยนะ
โอ้ใช่ไหมมันดูอันใหญ่อะเพราะไอ้ตัวน่ะ
นั่นสิ ว้า
แย่แล้ว
6,900
แย่แล้ว
ไปไม่ได้ช่วยพี่ไหวด้วย
อุ้ยไข่เดียว4,000นะ
โอ้พี่ไม้สู้ๆพี่
พี่มาจะเป็นฮีโร่ของพวก
เฮ้ยเสียงอะไร เสียงใครอะ
หายใจไหม
ยังหายใจ
อ๋อ <laughs> นึกว่าเสียงมอนอะไรวะฟูฟู
เฮ้ยเอาละ
เออ
เออ นี่แหละได้แล้วเนี่ย
เออแหละ
โอ้ย
เอ
เออเออ
โอ้ยสวย
ออุ้ย
เออ
สวยสวย
เซียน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 
เออเออ ว้า
เสียเสีย
เอาไว้ฝั่งข้าง
เออ
กีตาร์ห้ามเลย ดูคลิปมาจากต๊อกต๊อก
เออ <laughs> เก่งมาก เก่งมากอุ้ยต้องเอาเอเล็กๆมาไว้ข้างนอกปะ อุ้ยแย่ละ
อุ้ยอุ้ย
แย่แล้วแย่แล้ว
แย่ละแย่ละแย่ละ ด้านบนมันจะมีตู้
เหมือนในห้องนี้มีใช่ไหม
มันจะมีตู้ปลาอยู่อันหนึ่งอะด้านบนอะเออเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย
มันขายได้เหรอเฮ้ย
เนี่ยเอออันเล็ก
เท่าไหร่อยากรู้จัง
เฮ้ยนี่ เออทำได้ทำได้
ทำได้ทำได้ทำได้
ถึงไหมถึงไหมถึงไหม
ถึงปะ
เฮ้ย
เก่งมาก
เก่งมาก
ว้าว เก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก
ไม่ผิดเลยที่ได้เอาความแข็งแกร่งให้เขาไปแล้ว
ไม่
ตาไหลเลย
เฮ้ยระเบิดนะห้องเนี่ย
ฮะ อะไรระเบิดอะระเบิดคืออะไรอะ
หมายถึงไอ้ระเบิดใหญ่ๆปะ
อ๋อ เอ้ยเอ้ยฮะ เฮ้ย อะไร เกิด
จะตาย
ไม่รู้ ไม่รู้พี่ เป็นไงบ้างพี่
ว่าไง
เป็นไงบ้าง
สบายดีอยู่ อ่ะ
โอ๊ย
ขอโทษขอโทษ คนที่หล่อขนาดเนี้ยไม่ขอโทษนะอ่ะเพื่อถามเลยตรงนี้มีของชื่อนะ
โอเค ครับผม
โอ้ย
อะไร
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
อ๋ออ๋อ โอ้
โอ้ยมีของมีของ